คือเรามักจะคิดว่าไขมันเนี่ยมันก็แค่เรื่องน้ำหนักใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วมันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย มันส่งผลไปถึงกล้ามเนื้อและสุขภาพของเราแบบที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเลยนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน แต่ถ้าเกิดว่าอันตรายจริง ๆ ของโรคอ้วนมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขบนตาชั่งแหละครับ แต่เป็นการที่มันแอบไปทำอะไรบางอย่างกับกล้ามเนื้อของเรา เรื่องนี้แหละครับที่เราจะมาหาคำตอบกัน โอเคครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้เนี่ยเราจะเริ่มจากการดูความสัมพันธ์แปลกๆ ระหว่างไขมันกับกล้ามเนื้อก่อน และก็จะลงลึกไปดูว่าปกติแล้วกล้ามเนื้อที่แข็งแรงเนี่ยมันทำงานยังไง จากนั้นเราจะมาดูกันว่า พอมีภาวะอ้วนเข้ามา มันไปป่วนระบบยังไง เกิดอะไรขึ้นบ้าง และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เราจะดูแลสุขภาพกล้ามเนื้อของเราให้ดีได้ยังไง ครับมาเริ่มที่ส่วนแรกกันเลย ความขัดแย้งของไขมันและกล้ามเนื้อ หรือก็คือยิ่งไขมันมาก กล้ามเนื้อกลับยิ่งน้อยลง ภาวะนี้มันก็คือสภาพที่ร่างกายเรามีไขมันสะสมเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ในขณะเดียวกัน กล้ามเนื้อกลับลีบลงหรืออ่อนแอลง คือมันเป็นเหมือนดาบสองคมที่อันตรายต่อสุขภาพมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มผู้สูงวัยครับ แล้วเรื่องนี้มันก็ไม่ได้ไกลตัวเลยนะครับ เพราะว่าข้อมูลเขาบอกว่าภาวะนี้เนี่ยพบได้ถึง 23%หรือคิดง่ายๆ ก็คือเกือบ 1 ใน 4 ของผู้สูงอายุ 75 ปีขึ้นไปเลยนะครับ โห เป็นตัวเลขที่เยอะมาก แล้วก็ทำให้เราเห็นเลยว่านี่มันเป็นปัญหาใหญ่ที่เราต้องให้ความสำคัญกันจริง ๆ ทีนี้เพื่อให้เราเข้าใจว่ามันเกิดข้อผิดพลาดขึ้นได้ยังไงเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูที่จุดเริ่มต้นก่อนครับว่า ในภาวะปกติเนี่ยกล้ามเนื้อที่แข็งแรงๆของเรามันทำงานยังไงในระดับเซลล์ คือกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันไม่ใช่แค่เอาไว้ขยับตัวยกของนะครับ จริงๆ แล้วมันเป็นอวัยวะที่สำคัญสุดๆ ในการจัดการระดับน้ำตาลในเลือดเลย ต้องบอกว่ากล้ามเนื้อลายเนี่ยเป็นเหมือนพระเอกเลยครับ ที่คอยดูดซึมน้ำตาลกลูโคสจากเลือดที่เรากินเข้าไปมากถึง 80%เลยทีเดียว คือเยอะมากๆ เอาละครับ ลองนึกภาพตามกันง่ายๆนะครับ กระบวนการนี้มันเริ่มจากอินซูลิน ซึ่งเราจะเปรียบมันเหมือนกุญแจที่ลอยมาในกระแสเลือด พอมาถึงเซลล์กล้ามเนื้อปุ๊บ มันก็จะเข้าไปเสียบกับตัวรับของมัน ซึ่งก็เหมือนกับรูกุญแจที่อยู่บนผิวเซลล์นั่นเอง พอกุญแจเสียบเข้ารูกุญแจได้เป๊ะ มันก็จะเกิดการส่งสัญญาณเข้าไปข้างในเซลล์ครับ เหมือนเรากดกริ่งหน้าบ้านเลย เพื่อบอกคนในบ้านหรือก็คือเซลล์เนี่ยให้รู้ว่า เฮ้ เตรียมตัวนะ พลังงานกำลังจะมาส่งละ ซึ่งพลังงานที่ว่านี้ก็คือกลูโคสนั่นเองครับ พอเซลล์ได้รับสัญญาณปุ๊บ ก็จะมีถุงโปรตีนชนิดพิเศษที่ชื่อว่ากลูโฟ ซึ่งทำหน้าที่เหมือนประตูอัตโนมัตินะครับ เคลื่อนตัวมาที่ผิวเซลล์ แล้วก็เปิดออก เพื่อรับเอาน้ำตาลกลูโคสจากเลือดเนี่ยเข้ามาในเซลล์เพื่อเปลี่ยนเป็นพลังงาน นี่แหละครับคือกลไกการทำงานของร่างกายที่แข็งแรง ทุกอย่างราบรื่นดี ทีนี้เราก็ได้รู้จักพระเอกกันไปแล้วนะครับ คราวนี้มาทำความรู้จักกับตัวร้ายของเรื่องกันบ้าง นั่นก็คือ ภาวะอักเสบระดับต่ำๆที่เกิดขึ้นแบบเรื้อรัง ซึ่งมักจะมาคู่กันกับภาวะอ้วนครับ คือต้องเข้าใจก่อนว่าเนื้อเยื่อไขมันที่มันมีมากเกินไปเนี่ย มันไม่ได้อยู่นิ่ง ๆ เฉย ๆ นะครับ แต่มันจะกลายเป็นเหมือนโรงงานที่ทำงานหนักมาก แล้วก็ผลิตสารที่ก่อให้เกิดการอักเสบออกมาไม่หยุดเลย สารพวกนี้ก็จะถูกปล่อยไปตามกระแสเลือด เดินทางไปทั่วร่างกาย แล้วก็ไปป่วนการทำงานของอวัยวะอื่น ๆ ซึ่งเป้าหมายสำคัญอันหนึงก็คือ กล้ามเนื้อของเรานี่แหละครับ แล้วมันไปป่วนยังไง เรากลับไปดูที่เซลล์กล้ามเนื้อของเรากันอีกทีนะครับว่าสัญญาณอักเสบพวกนี้มันเข้าไปก่อกวนได้ยังไง กลับมาที่ภาพเดิมกันนะครับ เห็นไหมครับว่าสัญญาณการอักเสบที่มาจากไขมันเนี่ย มันจะเข้ามาขัดขวาง หรือพูดง่ายๆคือก่อกวนสัญญาณการสื่อสารภายในเซลล์ครับทำให้ถึงแม้อินซูลิน หรือกุญแจของเราเนี่ยจะเสียบเข้ารูไปแล้ว แต่คำสั่งที่จะส่งต่อไปมันกลับไปไม่ถึง เหมือนเราคุยโทรศัพท์แล้วสัญญาณมันขาดขาดหายหายๆคุยกันไม่รู้เรื่องนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นจุดที่แตกต่างกันมันชัดเจนมากเลยครับ ในกล้ามเนื้อที่แข็งแรง อินซูลินจับตัวรับปุ๊บ สัญญาณส่งต่อได้ ประตูก็เปิดรับน้ำตาล แต่ในกล้ามเนื้อที่อักเสบ สัญญาณมันถูกรบกวน ประตูส่วนใหญ่ก็เลยยังปิดสนิท ผลที่ตามมาคืออะไรครับ ก็คือน้ำตาลเข้าเซลล์ไม่ได้ แล้วก็เลยค้างเต่งอยู่ในกระแสเลือดของเราในปริมาณที่สูงนั่นเอง และไอ้สภาวะที่เซลล์ของเราเนี่ย โดยเฉพาะเซลล์กล้ามเนื้อ มันไม่ยอมตอบสนองต่ออินซูลิน หรือทำเป็นหูทวนลมแบบนี้แหละครับ ที่เราเรียกกันอย่างเป็นทางการว่าภาวะดื้อต่ออินซูลิน เอาล่ะครับ พอจะเห็นภาพในระดับเซลล์กันแล้วเนาะ ทีนี้เราลองถอยออกมาดูภาพใหญ่กันบ้าง ว่าปัญหาเล็กๆ จุดนี้ มันจะลุกลามกลายเป็นปัญหาสุขภาพที่ใหญ่โตได้ยังไง คือพอกล้ามเนื้อซึ่งเป็นลูกค้ารายใหญ่ที่สุดในการใช้น้ำตาล เกิดดื้อต่ออินซูลินขึ้นมา ผลกระทบมันก็เลยลามไปทั่วทั้งระบบเลยครับ เริ่มจากระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงค้างอยู่ตลอดเวลา ซึ่งแน่นอนว่ามันเพิ่มความเสี่ยงของโรคเบาหวานชนิดที่ 2 แบบมหาศาล และท้ายที่สุดมันก็จะนำไปสู่ภาวะอ้วนร่วมกับมวลกล้ามเนื้อน้อย ที่ทำให้ร่างกายเราทั้งอ้วน แล้วก็ทั้งอ่อนแอลงไปพร้อม ๆ กันครับ แต่ฟังมาถึงตรงนี้อย่าเพิ่งท้อใจไปนะครับ เพราะว่ามันมีข่าวดีอยู่ คือเราสามารถที่จะป้องกันหรือแม้กระทั่งย้อนกลับวงจรแย่ๆนี้ได้ ในส่วนสุดท้ายนี้เราจะมาดูกันครับว่ามีวิธีไหนบ้างที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าช่วยเราได้จริง หัวใจหลักๆ เลยนะครับ มีอยู่ 2 เรื่องเท่านั้นเอง 1. คือเรื่องโภชนาการ โดยเฉพาะการกินโปรตีนให้ถึง เพื่อให้ร่างกายมีวัตถุดิบไปซ่อมแซมและสร้างกล้ามเนื้อ และ 2สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือการออกกำลังกายครับ เพราะมันไม่ได้แค่ช่วยให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นนะ แต่มันยังช่วยให้เซลล์กล้ามเนื้อของเราเนี่ยกลับมาฟังคำสั่งของอินซูลินได้ดีขึ้นด้วย แล้วก็มีข้อมูลจากงานวิจัยมายืนยันด้วยนะครับ เขาบอกชัดเจนเลยว่า การออกกำลังกายและการลดน้ำหนักเนี่ยช่วยลดไขมันที่แทรกอยู่ตามกล้ามเนื้อได้ ซึ่งไอ้ไขมันที่แทรกอยู่นี่แหละครับ คือตัวการสำคัญเลยที่ทำให้เกิดการอักเสบและภาวะดื้ออินซูลิน พอเรากำจัดมันออกไปได้ ระบบเผาผลาญในกล้ามเนื้อก็จะกลับมาดีขึ้นครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามไว้ให้ไปลองคิดกันดูนะครับว่า พอเราอายุมากขึ้นเรื่อยๆ บางทีเป้าหมายด้านสุขภาพของเรา อาจจะไม่ใช่การโฟกัสที่ตัวเลขบนตาชั่งอย่างเดียวแล้วหรือเปล่า แต่จริง ๆ แล้ว เราควรจะหันมาให้ความสำคัญกับความแข็งแรง และการรักษามวลกล้ามเนื้อของเราไว้ให้ได้มากที่สุด เพื่อสุขภาพที่ดีจริง ๆ ในระยะยาว